คิ้วเนี่ยพี่จะอู้รับโปรโมชั่นอย่า
พอแล้วก็ได้
นับเลยนับเลย นับเลยน้องมันจะเป็นเรียวเชื่อสิพี่แล้วจะมีคนแชร์เยอะมาก
นับแรก
นับ
สามสองหนึ่ง
สามสองหนึ่ง แต่จริงๆอัดไว้มือแล้วแหละ
ไม่เธอเธอถ่ายหรือยังนี่
<laughs> ถ่ายแล้ว
เริ่มหรือยัง
เริ่มแล้ว
ค่ะคุณน้องเขียนคิ้วเสร็จหรือยัง
ค่ะเสร็จแล้วค่ะคุณแม่
เจ้า เออคุณแม่จะมาอยู่หลังเนี่ยเออกล้องพอผมหันหน้ามาตั้งกล้องด้วยกะ
อายกล้องอ่ะ
อบเชยเวียงพิง
อบใช่ไหม
Müssen noch gewaschen werden wieder.
โอ้
For the Arbeit for the video game
อ๋อ
Shut up wait a minute อะไรนะโปรโมชั่นเนี่ยอย่างก่อน
สระใดค่ะหนึ่งร้อยบาทค่ะ
เดี๋ยวเนอะ ฮะ
สระใดหนึ่งร้อยค่ะ
สะไดร้อยเดียว
ร้อยเดียวค่ะ
ที่สาขาทุกสาขาสะไดร้อยเดียวเริ่มที่หนึ่งฮะ
สาขาสี่กับสาขาหกค่ะ
อ๋อสาสาขาซีมีที่ไหนฮะ
สาขาสี่ที่นี่เจ้า
สาขาสี่นะคะที่สาขาสี่ ตลาดเจริญเจริญเนาะเช็คอินมาเลยแล้วก็สาขา
ค่ะ สาขาหกค่ะที่สันทรายค่ะสองสาขาค่ะ
หก สองสาขา สะได้หนึ่งร้อยบาทค่ะเออดูต้องสะดุ้งเนาะสะได้หนึ่งร้อยบาทที่สาขาเข้ามานี่อบเชย
สาขาสี่ค่ะแล้วก็สาขาหกค่ะ
วันนี้นะคะโอเด็ดโอเด็ตเจ็ดสิบมากับน้องอบเชยเวียงพิงโอ้ไม่ใช่ค่ะ
ปัจจัยค่ะ เชิญคนธรรมดาค่ะ
สะใดเริ่มต้นที่หนึ่งร้อยบาทนะเจ้าที่
สาขาสี
สาขาส่ี่
กับสาขาหกค่ะ
ตลาดเจริญเจริญ กับสาขา
หกค่ะสันทรายค่ะ
หก สันทรายคุณจีน้องพูดได้ไหมให้พี่พูดทำไมเนี่ย
ก็พี่อยากพูดหรือเปล่าคะ
พี่ไม่อยากพูดวันนี้ แต่กี้จานี่คือไปเขียนคิ้ว
แม่นค่ะ
เจ้า
เจ้า
คิ้วต้องฟุ้งนะ คิ้วต้องฟุ้ง
อ๋อคือ ร้านเฮาเนี่ยชื่อร้านอย่างก็
เจริญหัวค่ะ
เจริญหัวเจ้า
เจริญหัว เจริญหัวมีกี่สาขา
มีหกสาขาค่ะ
เจริญหัวมีทั้งหมดหกสาขาส่วนใหญ่จะเป็น barber ตัดผมแต่ซาลอนแล้วก็ของผู้หญิงเนี่ยคุณพี่ขอโทษนะคะเสียงดังนิดนึงค่ะ อันนี้เฉพาะที่ว่ามีมี Big and Beauty นี่มีสองสาขาแต่ตอนนี้มีโปรโมชั่นหนึ่งร้อยบาท
ค่ะ สองสาขาค่ะ
หนึ่งร้อยบาท
สะไดค่ะ
สาใดเริ่มต้นที่หนึ่งร้อยบาทถ้าใครได้พิเศษเหรอ
ก็เพิ่มแชมพูพรีเมียมได้ค่ะอีกหนึ่งร้อยบาทค่ะเป็นผลิตภัณฑ์ของ L'Oreal ค่ะ
L'Oreal คุณค่าที่คุณคู่ควรนะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อ๋อ
ตายแล้ว
คิ้วสวยเนาะ
พี่สวยเนาะ
คิ้วสวยเนาะ
พี่โอคือหมองไปเลยหมองไปเลยดำไปเลย
แล้วน้องบัดถามเพื่อนกับพี่โอเดนมาเนี่ยหยางอยาก
<laughs> เปิ้นหันพี่โอเดนย้อมผมเปิ้นกับฮูกันแล้วบอ
พี่ย้อมผมมาตัดผมแต่จริงๆมันไม่ได้ประเด็นรักเจ้าที่พี่มาเนี่ยเจริญหัวนะพี่มาจีบช่างตัดผม
โอ้ยตายแล้วคนไหนพี่โอเดนว่าคนไหนอ่ะ
พี่ไม่บอกค่ะพี่ชอบทุกคน
นะ
คบกับพี่ไม่ง่ายได้กับพี่ไม่ยาก พี่ชอบทุกสาขาเพราะว่าบาวรอมากเจ้าโดยเฉพาะสาขากาดเจริญเจริญมาเลยเจ้าหนึ่งร้อยบาท เรียบร้อยนะคะ